สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ สวยใจบุญเบลล่า ราณี นางเอกผู้เล่นละครเรื่องไหนก็ปัง อีกหนึ่งนางเอกสาวสุดฮอต แถมเป็นนางเอกสวยใจบุญเต็มตัวแล้วสำหรับสาวเบลล่า ราณี ที่พักหลังมักเห็นเธอออกมาช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ เป็นอีกภาพที่ชินตาแฟนคลับไปแล้ว สวยแถมยังช่วยคนอื่นอีก ส่วนเรื่องการเล่นละครก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ หลังจากที่เริ่มงานออกเดินสายทำบุญกับคุณแม่ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าสาวเบลล่านั้นจะพาคุณแม่ไปทำบุญและเชิญชวนเหล่าบรรดาแฟนคลับ ล่าสุดผู้จัดละครส่วนตัวของสาวเบลล่าอย่างคุณพลอย ได้โพสต์อินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพตนเองกับสาวเบลล่าที่เช็คอินที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยระบุข้อความว่าเนื่องจากปีที่แล้วน้องเบลได้มีโอกาสรำถวายพระธาตุเชิงชุม พลอยและน้องจึงมีโอกาสทราบข่าวบุญการบูรณะปิดทองพระธาตุ เราจึงได้บอกบุญรวบรวมปัจจัยส่วนตัวและจากกัลยาณมิตร รวมทั้งสิ้นทองคำ หนึ่งร้อยสามจุดสามห้า บาท ซึ่งประมาณราวหนึ่งกิโลครึ่งกว่า และปัจจัยเงินสดอีกบางส่วน เพื่อถวายทองคำหุ้มปรียอดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร ตอนนี้พวกเราได้นำทองคำและปัจจัยที่จัดเตรียมไว้แล้ว มอบให้แก่ทางวัด เพื่อไปดำเนินการจัดการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านอินสตาแกรมของสาวเบลล่าเอง เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดไทยเรียบร้อยพร้อมคุณแม่ ถือว่าทำบุญใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ ร่วมบูรณะปิดทองพระธาตุเชิงชุม น้ำหนักทองมากกว่า หนึ่งร้อยสาม บาท ซึ่งงานนี้ก็มีแต่ปังกับปังเหมือนบุญพาขึ้นเสริมชะตาชีวิตให้กับสาวเบลล่าเลยนะคะ ซึ่งก็มีแฟนคลับที่ทราบและเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และร่วมอนุโมทนาบุญไปกับเธอด้วยเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ออร่าในชุดไทยสีขาวที่ถ่ายร่วมกับคุณแม่และทีมงาน สาวเบลล่าเอาบุญมาฝาก ไม่ว่าชุดไหนสาวเบลสวยเสมอ ขอขอบคุณที่มาพลอย และเบลล่าลานีแคมเปญและแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ